สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมเป็นเหรียญทรงหยดน้ำขนาดเล็กนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ในรุ่นนี้นะครับที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าจะเป็นเหรียญทรงหยดน้ำ ยกขอบนะครับผม นี่ฮะจะมีเว้าเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบหญ้าเข้ามานะครับพื้นเหรียญเรียบตรงกลางเป็น รูปของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์ ตัวหนังสือเขียนพ่อท่านคล้ายนะครับ ขอบ ฝั่งขวามือไปจนถึงฝั่งซ้ายมือในเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงจากโค้งด้านล่างไปจนถึง มุมแหลมด้านบนนี่จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะครับผมถ้ารวมหูเหรียญด้วยก็จะอยู่ สาม เซนนะครับเป็นเหรียญปั๊มแล้วก็เจาะรูเพื่อร้อยห่วงนะครับผมรายละเอียดเหรียญรุ่นนี้ ถึงแม้จะเป็นเหรียญขนาดเล็กรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสังเกต เส้นเกษาที่ละเอียดเล็กนะครับผมเม็ดในตานี่เรียกได้ว่า กลมเด่นนะครับผมแล้วก็จะมีชั้นของ ขอบ ในตาดำของหลวงพ่อด้วยนะครับผมช่างผู้แกะพิมพ์นี่เก็บ พิมพ์ได้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมตั้งนูนเด่นนะครับผมเขียนพ่อท่านคล้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายอีกนิดนึงครับ นี่ฮะตัวหนังสือ ที่พื้นไม่ว่าจะเป็นที่องค์ท่านนะครับผมริ้วจีวรจะเห็นได้ว่า มีรายละเอียดลงลึกลงไปอีกนะครับผมที่พื้นเหรียญถ้าเหรียญที่สวยๆนะครับผมจะปรากฏ เห็นเป็นเส้นสายฝนรัศมีในลักษณะละเอียด เล็กนะครับผมทั้งในตัวองค์ท่านแล้วก็ในตัว พื้นเหรียญเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นทรงหยดน้ำยกขอบเหมือนกันนะครับผมตัวหนังสือเป็นอักษรยันตัวนะนะครับผมตวัดหางเก้าชั้นนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผม ตัวหนังสือตรงกลางเขียนพุทธังอรหังพุทโธ ธัมมังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธนะครับผมแล้วก็มีดอกไม้สี่กลีบอยู่ตรงกลางนะครับผมซ้ายขวาเป็นอุณาโลม ตวัด หางเก้าชั้นห้าชั้นนะครับผมไม่ใช่เก้าชั้นห้าชั้นนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผม รายละเอียดเหรียญที่สวยๆนะครับผมที่พื้นเหรียญจะต้องเรียบตึงนะครับผมใกล้กับตัวอักษรจะมีพวกเส้นสายฝนเส้นอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าความชัดเจนจะต้องมีอยู่พอสมควรนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ในชั้นหลังก็จะมีการปั๊มเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมแต่ว่าความชัด จะไม่ขนาดนี้นะครับผมอาจจะมีลักษณะตื้นลงไปบ้างนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นเหรียญที่แจกกันในชั้นหลังนะครับผมโดยใช้บล็อกพิมพ์เดิมมาปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า รายละเอียดความชัดเจนจะไม่ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญปีลึกแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ให้ความสนสนใจมากนักนะครับผมตรงที่เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับผมแต่สำหรับ การอาราธนาของเด็กกับผู้หญิงนี่จะ เรียกได้ว่าพอดีนะครับผมเพราะเหรียญไม่ไม่มีขนาดใหญ่มากสำหรับ พี่ๆผู้ชายนี่ก็สามารถที่จะไปเลี่ยมจับสามหูเป็นเม็ดกลางได้นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมพุทธคุณของ เหรียญพ่อท่านคล้ายนี่เรียกว่าครอบจักรวาลนะครับผมทั้งในเรื่องของเมตตามหานิยมคงกระพัน เป็นที่ เชื่อถือกัน มาแต่ช้านานนะครับผมแล้วก็คุณวิเศษของหลวงพ่อจนได้เป็นฉายาหรือว่าเป็นชื่อท้ายของหลวงพ่อก็คือวาจาสิทธิ์นะครับหลวงพ่อท่านเป็นคนที่ พูดสิ่งใดนะครับผมสิ่งที่ท่านได้พูดได้กล่าวก็มักจะ เป็นจริงในชั้นหลังนะครับผมทำให้มีคนที่จะเกรงกลัวท่านมากนะครับผมไม่กล้าที่ทำให้ท่าน โกรธนะครับผมเพราะว่าอยากจะให้ท่านอวยพรแล้วก็ประสิทธิ์คำมงคลนะครับผมวัตถุมงคลก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะฮะพุทธคุณนี่ถือได้ว่าสุดยอดที่สุดนะครับผมในบรรดาเกจิครูบาอาจารย์ในสายใต้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับผมตัวตัด ตัวตัดเป็นตัวตัดเหรียญหลังปีพศสองพันห้าร้อยนะครับผม ร่องฟันตัวตัดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมเห็นไหมฮะ ความหนาของเหรียญจะอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับผม ร่องตัวตัดนี่จะต้อง เห็นฟัน ตะไคร้ตัวตัดนะครับผมตัดเหรียญจากด้านข้างนี่ค่อนข้างที่จะชัดนะครับผมตั้งตรง จากด้านหน้าไปด้านหลังตัดขาดในทีเดียวนะครับผม รอยฉีกเหรียญนี่ มีให้เห็นบ้างนะครับผม แต่เนื่องจาก ความคมของตัวตัดค่อนข้างที่จะมากนะครับผมเป็นเหรียญเล็กด้วยนะครับผมตัดจากหน้าถึงหลังเลยนะครับผม สวยงามครับ เหรียญ หรือวัตถุมงคลของหลวง หลวงพ่อคล้ายหรือพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์วัดสวนขันเนี่ยครับผมถ้ามีอีกก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ